กลับมาว่ากันต่อนะ จากคลิปก่อนหน้านี้ได้อธิบายวิธีการหาจำนวนออเดอร์ของลูกค้าแต่ละราย ถ้าออเดอร์ซ้ำกันให้นับเป็นหนึ่ง เช่นตรงนี้อลันนับหนึ่ง ออเดอร์ตรงนี้นับสอง คู่นี้ซ้ำกันนับสาม ตรงนี้นับเป็นสี่ ของไอตรงนี้นับหนึ่ง ตรงนี้ซ้ำกันนับเป็นสอง ตรงนี้นับสาม ของหลิวตรงนี้นับหนึ่ง ตรงนี้ซ้ำกันก็นับเป็นสอง คำตอบที่ต้องการก็คือที่คอลัมน์ F คราวนี้มีคำถามว่าถ้าเราไม่แยก Customer ออกมานะ ต้องการหาผลรวมจากสูตรเดียวเลย ถ้าออเดอร์ของลูกค้าเดียวกันเนี่ยที่ซ้ำกันเราจะนับเป็นหนึ่ง ตรงนี้เราใช้ MATCH ไปช่วยนะครับ MATCH ของ บี สาม ถึง บี สิบหก กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ นำไปเชื่อมหรือว่านำไป and กับ ซี สาม ถึง ซี สิบหก MATCH ด้วยอะไรก็ MATCH ด้วยตัวมันเอง ผมครอบตรงนี้ Ctrl C เก็บไว้ Comma Ctrl V วางลงไปนะ ใช้ MATCH Type เป็น ศูนย์ กด Enter ดู ผมใช้ Excel สามหกห้า ในการบรรยาย มันจะ Spill Array ออกมา MATCH จะเรียงลำดับตั้งแต่ค่าที่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ถ้ามีรายการซ้ำกัน ลำดับก็จะซ้ำกันกับรายการก่อนหน้านั้นนะ ผมนำสูตรออกมาให้ดูตรงนี้ เพื่อที่จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกัน พอได้แบบนี้เราจะนำค่าลำดับที่ได้ไปเทียบกับลำดับที่หนึ่ง ไล่ลงไปโดยการใช้ row ไปช่วย row อะไรก็ได้ที่เป็นเลขหนึ่ง เช่น row บี หนึ่ง กด Enter แล้วก็ Copy ลงไป เราจะนำข้อมูลสองชุดนี้มาเปรียบเทียบกัน ตรงนี้ผมลบไปก่อนนะ ตรงนี้เราถามว่ามันมีค่าเท่ากับ row ตั้งแต่ row บี หนึ่ง ถึง บี สิบหก วงเล็บปิด กด Enter ดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเราเริ่มที่ row หนึ่ง ถึง row สิบหก กด Enter เนี่ย มันจะมีแถวที่เกินและติดเป็นค่า เอ็น เอ หากเราไม่ต้องการให้ติดค่า เอ็น เอ นะ ตรงนี้เนี่ย row เราต้องไปเริ่ม row เดียวกับชุดข้อมูลก็คือ row บี สาม ถึง บี สิบหก แต่เราต้องการเริ่มที่ row ที่หนึ่ง ตรงนี้ต้องไปลบออกจาก row บี สอง ซึ่งก็คือเลขสองนั่นเอง ตรง บี สาม ถึง บี สิบหก ตรงนี้ต้องกด เอฟ สี่ ล็อกไว้ กด Enter True มีค่าเท่ากับหนึ่ง False มีค่าเท่ากับศูนย์ พอได้แบบนี้เราใช้เครื่องหมายลบสองอันไปวางข้างหน้า วงเล็บเปิดวงเล็บปิดกด Enter True ก็จะกลายเป็นเลขหนึ่ง False ก็จะกลายเป็นเลขศูนย์ พอได้แบบนี้เราใช้ SUMPRODUCT ไปครอบกด Enter ผลลัพธ์คือ เก้า ถูกต้องนะครับ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ